หมอโอ๊คจัดโครงการระดมทุนช่วยแพทย์สู้covid 19 ยอดบริจาคล่าสุดทะลุ 1 ล้านบาทแล้วค่ะ เมื่อวันที่ 6 มีนาคมที่ผ่านมา นายแพทย์สมิท อารยสกุล หรือหมอโอ๊คได้มีการโพสต์ข้อความผ่านทางอินสตาแกรมส่วนตัว โดยระบุว่าเนื่องจากความต้องการอุปกรณ์ต่างๆในช่วงวิกฤตcovid 19 เพิ่มขึ้นเป็นอย่างมาก จึงเกิดการขาดแคลนอุปกรณ์ป้องกันการติดเชื้อของบุคลากรที่อยู่หน้างาน เพื่อเป็นการดูแลปกป้องและสร้างขวัญกำลังใจสำหรับบุคลากรทางการแพทย์ ที่ต้องสัมผัสผู้ป่วยโดยตรง และผมกับเพื่อนๆ จึงร่วมกันจัดโครงการระดมทุน เทใจให้มดงาน เพื่อช่วยจัดหาชุดเตรียม ชุดป้องกันการติดเชื้อและอุปกรณ์ทางการแพทย์ สามารถร่วมกันบริจาคได้นะครับ ต่อจากเจ้าตัวนั้นก็ได้มีการระบุข้อความเพิ่มเติมค่ะว่า ขอบพระคุณในน้ำใจของทุกๆท่านนะครับ ตอนนี้ยอดบริจาคครบตามเป้าหมายที่ตั้งไว้ในเวลาไม่กี่ชั่วโมงเท่านั้นครับ หากเรามีการอัปเดตว่านำไปใช้ทางไหนบ้าง จะรีบนำมาแจ้งทุกๆท่าน เพื่ออนุโมทนาไปด้วยกันนะครับ ขอบพระคุณจากใจครับ ก็เรียกได้ว่าสามารถทำโครงการได้บรรลุตามวัตถุประสงค์ภายในระยะเวลาสั้นๆ เชื่อว่าทุกคนที่มีแรงจิตใจที่อยากจะอนุโมทนาบุญไปด้วยก็ขอให้ครั้งนี้ ทุกคนนั้นผ่านวิกฤตไปได้พร้อมกันหมดค่ะ